เออตอนแรกต้นพัดลมมันใต้ดี มาเลยพัดลม
ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่ง
มันก็
รถใหม่ครับทีมงานช่างอุ้ยครับ ออกจากป่ามามันมาดครับ
อืม เดี๋ยวหมดละมันอ้อยรุ่นมันเลยสตาร์ท
มาดูครับโปรเจกต์ต่อไปเราจะทำอะไรครับ เว้นว่างจากภารกิจซ่อมรถครับ มื้อนี้ก็ได้รถไถมาใหม่มื้อนี้ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มาดูว่า จะติดเครื่องได้หรือเปล่าครับ เพิ่นจอดไว้ประมาณ สิบห้าปีนี่แหละครับ
สตาร์ทติดเดี๋ยวขายเลยมั้ง
<laughs> นี่ครับคูโบต้าของเรา ว่าสิไปไถนารับจ้างสิคือบ่ครับ ไถนารับจ้าง ให้สร้างบอยสร้างตองเงินไปหาทำมาหากิน กับชาวบ้านเพิ่นเบิ่ง
บ่มักย่างนำดอกครับ
มาฮอดกะถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ถ่ายของเหลวก่อนมีน้ำมันเครื่องบ่ล่ะ
นี่อยู่
มีพอสองหยดบ่
นิดนึง
บ่แพงครับพี่น้องถือพอซื้ออยู่ครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อยก็สี่หมื่นห้าหมื่นพุ่นเด้ เราจะเอามาทำเครื่องตัดหญ้าครับ รถไถตัดหญ้า ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง เพื่อมันใส่ได้ครับ ของมันต้องมี
ตอนนู้นออกที่ รอบแบบนั้น ครับ
เร็วเร็วเร็ว เหนียวบ่บอยน้ำมันเครื่องเหนียวบ่
ต้องกี่สูตร
จอดผู้ใดสิจัก
ฮะ
อืม ราคารถจ่อยคู่หาวเลยหาหมอลำรุน ขาดทุนจ่อยโอ้ยอ่ายัง
ตอนนี้เลยเอา ตอนนี้เลย
สีนั่นเดียวเลยเอา คือใช่ไหมเลยบอก
ขึ้นเสียงว่ากันเนาะ
นี่ขึ้นเป็นได้
เดี๋ยวสิลองมือครับว่ารถที่จอดไว้ประมาณสิบกว่าปี
เจ้าทอว่าใส่ครับตั้งเจ้าทอตั้งว่าให้ครับ
มันสิติดเครื่องได้บ่
เออแล้วทองตั้งมาใช่
ต่อทั้งหมด
เอาเปลี่ยนน้ำเกลือเปลี่ยนละ
ไอ้กระทั่งไฟ
อยากได้ครับพี่น้องหาจนว่า ความแต่พอครับ
เนี่ยใครเต็มของใหม่ผู้สื่อ
ซื้อมาในราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ สิติดเครื่องได้บ่
คิดได้ผมขายเลยเด็ดนะครับพันพันเนี่ย
สี่พันห้า เอาไว้สูบน้ำ ไว้ทีมงานไปหาสูบปลาขาย ไถนารับจ้างบางไหนรถไถใหญ่ลงมาได้ เอาอาจารย์จวดเบิ่งเร็ว
จัดบอย
ได้สตาร์ทเลย
บกดมันบ่ตั้งไว้อีกหน่อย บกดเลยบอย ว้าว ว้าวเลย
โอ้ ติดได้เสยครับ
เอา
ถอดถอดท่อออกถอดท่อออก ถอยเสียตันครับ
โอ้ยเสียตันครับโอ้โห
ฮัตแต่ฮัตแต่เนี่ย
ความมันสอนอะไรอย่างเงี้ยวะ
ใจใจว่างวะ
เดี๋ยวแล้วมันก็ว่า
ถึงสิเป็นรถอ่าเก่าเขาครับแต่ว่ามาอยู่นำพวกเขาก็คือรถใหม่พี่น้อง เพราะว่าเขาบ่เคยมีครับ ภูมิใจในสิ่งที่ตนมีครับดีกว่าวิ่งตามไขว่คว้า ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ประกอบห้องทางออก
ดู
ออกล่าแต่เช้าเลยครับ ไปตั้งแต่ตีห้าไปคุยน้ำเพิ่นเพื่อสิได้ แม่นบ่บอย
อ่ะ
เป็นหยังนั่น เป็นจะได้เกาะ
มันตัน คือไอเสียมันตัน
โอ้ ถ้อยเสียตันทำให้ไม่มีแรงเด้อพี่น้องเด้อ แห้งบ่มีเลยครับ ขี้ขมเมาตัน เงินสี่พันก็ให้มาสำนีละ ยังหลายเนาะ มันนี่แม่นเบิดเลยนะ
เอาลมมาปั๊มลมเลยเนาะ
นี่คงแม่นบ่ก่อน เอาติดเบิ่งไหมเบิ่ง ติดลงไหมติดลงไหม คือบ่ ลดราคาสี่พัน ย่างไปย่างไหม เดี๋ยวย่างไฟมันแหลบเลย เย็ด โอ้ไฟออกเลยครับ โอ้โอ้ พอแล้วอยู่ครับลดราคา สี่พันบาท
ไปครับไป
โปรเจกต์ช่างบอย ตามมานะมา สงสัยจัดแหวนมาพอปั้นไหนวะ จัดแหวนมาพอถึงเลย เป็นเหล้าเพื่อนเดี๋ยวบ่อย
บ่แม่นดอกว่าบ่กดว่ากดบ่ถึงหรอก
นะ
ว่ากดบ่ถึงหรอก
ตัวนี้ตัวพัดลม ถอดออกมาล้าง
กดบ่ ยิงออกมาได้บ่เพิ่นยิงออกมาเอา
ตัวหม้อเดียว
เอาแต่หมอเลย มันสิออกมาได้บ่หมอเลย
ได้เลย
ออกมาล่างติล่ะครับเพิ่นยิงออกมาล่าง
จับแหวนมาถึงนั้นมันจังตัน ผมรอด สไลด์จับแหวนมาถึง เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องนะ ต่อไปมันสิโปรเจกต์เป็นเทียดหยังออกมาครับ มื้อนี้ก็มาลองสตาร์ทเบิ่งก่อน เอาสำนีละพอหอมปากหอมคอเนาะ
บ่ยิงออกได้บ่อย
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ
ได้ไหนบ่
มันสิเป็นรูปแบบใดต่อไป
บ่เลย
สวัสดีครับ